มืดบ่อยากพี่น้องเอ้ย นี่ ผลงานรอบที่5พี่น้องเอ้ย พ่อกับลูกพุ่น พุ่นพ่อกับลูกไปขนมา เพิ่น <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย thank you ทัก ทำไมเก่งจังเลยพ่อลูก ฮะ คุณ
เอาเลย
เอาแม่เจสันตัดขาก่อนเด้อจ้ะ ไปลุยตัดขากันจ้า ลุยพี่น้องตัดขา ตัดให้หัวเห็ดยังซี่ล่ะพี่น้อง ค่อยสิมันน้ำกัน ดูขาดู ดอกใหญ่หลายจนแตกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอ่อนเด้ บ่ซ้ำแก่จ้ะ เอาได้คือกัน มันยังไม่แก่ให้เรา ไปเจ็บช่วยมาม่าที่ลูก
Jag kan leta, men det är sönder.
<laughs> มันใหญ่ใช่ไหม มันใหญ่มากเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ เห็นว่าแขนแม่เกสัน
Jag vill sitta. Kan jag sitta på det där?
ได้ได้ได้
Tack så mycket.
นั่งเลยค่ะ ไม่เป็นไรนั่งเลยค่ะ
Hallå, Tack så mycket.
อ่ะโอ้ โอ้ยมันจะนั่นมันอะเอานี่ออกก็ได้ เอาดอกมัน
Jag är hungrig.
อ๋ออะไรนะ
Jag är hungrig.
หิวข้าว หนูหิวเหรอ อุ้ย
Hä?
หมาม่าไม่ได้เอาอะไรมาเลย เธอกินแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ ขาดู พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน กระต้าเดียวก็สิเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ พอเจสัน ตัดขารัวๆมื้อนี้กำลังใจทั้งพ่อทั้งลูก ขนขยงมากันครอบครัวเลยพี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยมานะ
Ooh, wow, wow, wow.
เก็บมันก็สิไว้อยู่ล่ะ
Jag kan hjälpa dig.
หนูจะช่วยมาม่าเหรอลูก
Ja.
เดี๋ยว
Jag kan hjälpa dig med det där.
เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งคนซอย <laughs> คนซอยแม่เจสัน อ่ะ
Okej.
<laughs>
Oh, this one.
ไม่ต้องช่วยก็ได้มันช้า
Okay. Jag ska ta bara en.
อ่ะ
And
เบิ่งพี่น้อย พี่น้องจ๋า นี่ เต็มแล้วค่ะกะตานี่ เต็มแล้ว เบิ่งดู พี่น้องเอ้ย ว้าย หนัก ไปลุยเก็บต่อจ้ะเพราะว่า แม่เจสันนัดลูกค้าเด้อจ้ะมื้อนี้ก็เลย ต้องได้เก็บอีกค่ะ ต้องส่งบ่าย 2พี่น้องเอ้ยไปลุยเก็บกันค่ะสมมุติจะไปเก็บทางพุ่นเด้อค่ะเด้อ นี่ อันนี้แม่เจสันเฮ็ด อันนี้ ผุ่นบืดว่าอยากพี่น้องเอ้ยเหลียวขึ้นไปกากซาก พุ่น แม่นเบิดนั่นนี่ ไป ตัดขาต่อไปค่ะ เอาหายางไปทั้งเบิงทั้งอื่นอีกเนาะจ้ะเนาะ เก็บพี่น้องจ้ะพุ่นน่ะ มึงดู เห็นบ่ อะไร อ่ะ ไปลุยอีกจ้ะ อ้าวลุยอีก เบิ่งพี่น้องจ้ะ เอ้ย แห้งหลายคักพี่น้องเอ้ย อยู่ในหลืบ ถ้าสิเอาบ่หวั่นบ่ไหวพี่น้องเอ้ยบ่หวั่นบ่ไหว ถ้าสิเอาก็ได้ เบิ่งพี่น้องจ้ะ มีฮอดเห็ดผึ้งน้อย เห็ดผึ้งเนยพี่น้อง พุ่น แต่ว่าเฮาบ่ได้ประเด็นมาเอาเห็ดผึ้งเนยเด้อจ้ะเด้อ พุ่น เฮามาเอาเห็ดถั่วพี่น้อง เก็บจ้ะ ไปลุย พี่น้องจ้ะ ขายาวยาวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ม่วนกุ๊บ ครอบครัวมาพ่อแม่ลูกเบิด คลิปนี้เป็นคลิปม่วนๆเด้อจ้ะเด้อ คลิปม่วนๆเก็บม่วนๆค่ะ คือเก่าค่ะ นี่เหรอลูก
Ja.
โอเค อ่ะมาเอาก็ได้ โอ้ย <laughs> นี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ได้บ่ได้ แดดบ่พี่น้องเอ้ย นี่ บังแดด เห็นบ่ ได้แล้ว ขึ้นมานี่อีก พุ่น ขุดก็มีจ้ะพี่น้อง พุ่น โอ้ย หลายโพด หลายโพดโพ ไป จบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย พี่โอ๊ตก็มาด้วย
Bamboo.
ไปจ้า จบคลิป